สวัสดีครับวันพบรายการ BK maker ที วี ครับกับเกม Shadow Fight มาเล่น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ ก็หลังจากหลังจาก คลิป หลังจากคลิปนะครับ ก็ผมไปเล่นหาของใต้หลังคลิปตอนคลิปจบนะครับ ต้องเข้าใจ เดี๋ยววันนี้ผมจะโชว์เทพ โชว์เทพ โชว์เทพ เดี๋ยวผมจะโชว์เทพนะครับ นี่ ผมจะโชว์เทพให้ดูนะครับ จะไม่ค่อยพูดอะไรก็ต้องเข้าใจหน่อย มา ถีบปิวเลย แค่นี้ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก เราโหด อะไร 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 อ้าว โอ๊ย อ้าว สะกิดเหรอ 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 เอาไปกิน จุบ จุบ ตาย สะกิดเราไม่ได้ เราไม่ให้สะกิด โอ๊ย ออกไป โอ๊ย อ่ะ นี่ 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 เอาไปกิน นี่ นี่ ตอกติดอัดไม้ไผ่เลยครับ อาจจะเสียงก้องก้องไปมั่งนะครับ ต้องเข้าใจแคสในห้องน้ำ เอ๊ะอ่ะ นี่ไง ทำอะไร ไปกิน นี่ นี่ โอ้ย นี่จิ้มหัวแม่งอาวุธหลุดเลย เด่นกระเด็น งั้นเราตั้งภารกิจไว้ดีกว่านะว่าเราจะทำอะไรกันดีนะหลังจาก ค่าย ฆ่าพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ย อะไร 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 นอนไปอย่ามาลุกอย่ามาลุก เนี่ย โอ้ย โหดร้ายโหดร้ายกับเรา นี่โหดร้ายโหดร้ายกับเราเหรอ อุ้ย หัว อุ้ยอาวุธมันยาวกว่านี่ไง อืม นี่ไง เอาตรงนี้ไปด้วย ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสิวะ ถึงไม่เอาก็ต้องแถม มา อืม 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 อุ้ย อืมอะไรอะไร อืม นี่ อุ้ย ไม่โอ้โหเลือด damage ลดเยอะอีกแล้ว ไอ้ไง ไอ้ เอาไปกิน กินอุ้ย ไอ้ไง ไอ้ โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว สกิดครับ โอ้ยโดดถอยหลังไม่ทันน่ะโอ้โห แพ้เลย มาอันนี้ต่อ สุ่มอาวุธได้อาวุธอะไรวะ โอ้อันนี้ถนัด อันนี้ถนัด มา เอาไปกิน เอาไปกินอีกดอกหนึ่ง อืม อืม ลืมเปล่า โอ้โห เต็มตูเลย ตูนะครับ ตู นี่ จิ้มแม่ง อืม อ่า ตีขึ้น โป๊ะโป๊ะ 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 มา โป๊ะโป๊ะ อุ๊ย อะ อะไร โป๊ะโป๊ะแม่งเลย โป๊ะแม่งเลย โอ๊ย อะไร เฮ้ย โอ้ อืม อุ๊ย โดนศอกใคร ว้าย โอ้ นี่ไง เอาตีนคู่ไป ไม่ใช่นี่หว่า อุ๊ย เธอหลุด ป้องกันได้ ป้องกัน อุ๊ย นี่ไง ตีหมุน อุ๊ย โอ้ย ไม่เป็นไร มี อย่างนี้ดิวะ โอ้ยหมุนเลย เอาเท้าไปกิน โอ้ย อืม อะไร นี่หัวทิ่ม นะ อุ้ยไม่ถึง อุ้ยอ่ะ อุ้ยหัวทิ่มอีกแล้ว อุ้ย อุ้ย ไปไปดูเลย อืม เอา impossible อ่ะอดเลย โอ้อดเลยครับโอ้โห น่าเสียดายงั้นมาสู้อันนี้เล่นๆกัน มา ไปกิน อย่าลุกขึ้นมา นี่ไง อืมอืม อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่ชอบสู้ไอ้พวกนี้เลย นี่ นี่ ฟันขา งั้นถ้าชนะตัวนี้ผมก็จะไปนะครับ อย่าลุกขึ้นมา งั้นก็คลิปนี้สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ